เรียกชื่อเรียกชื่อเรียกชื่อ
เรียกชื่อ
เอ้า
ชื่ออะไรบ้าง
เป็นเพื่อนกันก็ต้องเรียก มีมีเพื่อน
อ๋อเรียก ชื่ออะไรบ้าง
เป็นเพื่อนกันก็ต้องเรียก มีมีเพื่อน
อ๋อเรียก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกัน ในคลิปที่สองของวันนี้นะคะทุกคน คลิปที่แล้วก็พูดถึงเรื่องราวประเด็นดราม่าของมามี่แอฟทักษอรที่มีคนโยงมานิดๆหน่อยๆนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ กลับมาดีต่อใจยังไงไหนเล่า ยังไงไหนเล่านะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมก้อยนัตตี้ดรีม มาแล้วนะคะทุกคนดูกันหรือยัง เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องดูนะคะทุกคน ต้องดูนะคะ ดูเสร็จมาเม้นคุยกัน ดูเสร็จแล้ว เรามาแบบว่าแอบจับโป๊ะมามีแอฟทักษอรกันดีกว่า สำหรับยังไงไหนเล่านะคะ ต้องบอกว่าก้อยนัตตี้ดรีม ยิงคำถามไปที่หมามีแอฟทักษอรค่อนข้างจะแบบเรียวมากทุกคน คือประเด็นไหนที่พวกเราสงสัยก้อยนัตตี้ดรีมถามหมด คือได้คำตอบหมดเลยนะคะอ่ะเริ่มต้นแม้กระทั่ง ก้อยนัตตี้ดรีมนะคะแซวถามประเด็นสเปคของหมามีแอฟทักษอรซึ่งสำหรับสเปคหมามียังตอบเหมือนเดิมเหมือนที่ไปรายการของต้นหอมนะคะว่า ขอคนที่ซื่อสัตย์ให้เกียรติกัน ส่วนเด็ก อายุมากกว่าอายุเท่ากันได้หมดเลยนะคะทุกคนหมามีไม่มีปัญหานะคะ ส่วนโสดหรือเปล่า ตอบเหมือนที่ตอบกับพี่หนุ่มเลยนะคะ โสดบ้างไม่โสดบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาไล่ตีความกันนะคะว่า เอ๊ะตอบคำถามแบบนี้เนี่ย มันแปลได้ยังไงบ้าง ส่วนประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องราวแบบดราม่าคอมเมนต์แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยก้อยนัตตี้ดรีมก็ถามนะ เพราะทุกคนก็รู้หมามีแอฟทักษอรก็ตอบว่า มันก็มีผลกระทบนะ อ่านเจอมันก็ มันก็จะตอบว่าแบบ ไม่คิดไม่ได้หรอก เพราะว่าหมามีก็บอกว่าอย่างถ้าคนที่จะแซะหมามีแอฟเนี่ยแซะง่ายมาก แค่พูดว่าก็แอฟสมชื่อ แค่นี้โอ้โหทุกคน นี่หมายความว่าหมามีแอฟทักษอรในอ่านคอมเมนต์นะ เพราะว่า คนที่แซะหมามีแอฟทักษอรมักจะใช้คำนี้จริงๆ ก็ชื่อแอปก็แอปสมชื่อ หมามีรู้เรื่อง <laughs> หมามีไม่ตกเทรนรู้ว่า ชาวชาวแซะเนี่ยเขาแซะหมามียังไงนะคะ แต่หมามีก็บอกแล้วว่า ก็ไม่เสพมันหมามีรู้สึกสงสารเขาด้วย เขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ เขาอาจจะมีปมในชีวิตเขาถึงมานั่งแซะคนอื่นนะคะ แล้วก็ประเด็นไหนอีก ประเด็นละครต่างๆหมามีก็แฮปปี้นะคะ ที่แบบว่าได้เล่นบทบาทใหม่ๆ อย่างละครแค้น มา คิดว่าประเด็นที่ชาวด้อมแอฟทักษอรที่อยู่ในช่องของแอดเนี่ยสนใจก็เรื่องของหัวใจ เคลียร์มากทุกคนสำหรับคลิปนี้ก้อยเนตตี้ดรีมถามไปทีละคนละคนเลย ซึ่ง คำตอบที่ได้ก็เท่าที่แอดฟังก็ตรงกับที่แอด วิเคราะห์มานะคะว่า นมณตอนนี้ที่มีชื่อว่าเป็นคู่จิ้นของหม่ามี้แอฟทักษอรเนี่ยที่ ชาวแฟนคลับ เอฟ ซี เชียร์เนี่ยซึ่งหม่ามี้ก็บอกเลยนะคะว่าถ้าเชียร์แล้วมีความสุขก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้าเชียร์แล้วมันเป็นดราม่าเดี๋ยวพิจารณาอีกที <laughs> อันนี้ไอ้คำสุดท้ายนี่แอดเป็นคนเสริมนะคะโอเค กับคุณทีมหม่ามี้แอฟทักษอรก็ยังตอบเหมือนเดิมนะคะก้อยเนตตี้ดรีมก็ยิงไปเลยหม่ามี้ก็บอกรู้จักกันมานานมากรู้จักกันมาตั้งแต่วัยรุ่น มีความ เขาเรียกอะไรมีความปรารถนาดีมีความหวังดีให้แก่กัน นะคะ แล้วก็ มีอีกหนึ่งที่จับได้นะคะทุกคน หม่ามี้บอกว่าหม่ามี้ตอบคำถามนี้ไปบ่อยมาก ซึ่งหม่ามี้ก็ ไม่อยากจะตอบไปมากกว่านี้ไม่อยากจะพูดถึงความสัมพันธ์กับคุณทิมไปมากกว่านี้เพราะว่าต่อไปแล้วมันเป็นดราม่าอะ ตัวสะกดไว้ก่อนนะคะทุกคนคือตอบไว้แค่นี้เพราะว่าตอบไปเยอะแล้วมันเป็นดราม่าหม่ามี้ก็เลยไม่อยากจะให้กระทบใครก็เลยตอบแค่นี้นะคะตอบว่าเป็นเพื่อนกันนะ
อยากรู้
คือเอาจริงๆ เคยตอบไปแล้วว่าอะไรที่ถ้าเกิดคนเชียร์แล้ว happy ก็
โอเคเป็นเรื่อง positive
ก็แล้วแต่เออก็ positive ตราบใดที่ก็ยังดีกว่าเขาว่าเรา แต่เคยตอบไปแล้วก็คือโดนเหมือนกัน ในขณะที่อาจจะมีบางคนไม่ happy ก็ตอนนี้ก็เลยพูดตรงว่าก็ไม่ค่อยกล้าตอบอะไรแล้ว
ไม่อยากตอบอะไรนั้น
ก็คือตอบ ตอบได้เหมือนเดิมก็คือ ก็เป็นคนที่รู้จักกันมานาน ตั้งแต่วัยรุ่นนะก็จะย้อนนะคะ
เจอกันมานาน
เจอกันมานานเป็นเพื่อนกัน เรียกแฟนเรียกชื่อเพราะเป็นเพื่อนกัน ส่วนกับนนกุลหม่ามี้บอกแล้วว่าก็สนิทกันเพราะความที่ ถ่ายละครด้วยกันสนิทกันแล้วก็ ไม่ได้ตอบอะไรไปมากกว่านี้คือมีความสุขที่ได้ทำงานกับนนนะคะยังไม่เจาะส่วนอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีคนเชียร์ ให้แบบจีบหม่ามี้แอฟทักษอรเชียร์บอกว่าหนุ่มคนนี้อาจจะเป็นหนุ่มที่ซุ่มคุยกับหม่ามี้แอฟทักษอรนั่นก็คือหนุ่มตี ซึ่งต้องบอกว่าแอดทำคลิปเกี่ยวกับ ตี๋แอฟเนี่ยมาก็หลายคลิปแต่อาจจะไม่บ่อยแต่แอดพูดเสมอเลยว่าสำหรับแอดแล้วแอดไม่ได้เห็นไม่ได้มองเห็นความพิเศษ ระหว่าง หม่ามี้แอฟกับน้องตีมากไปกว่า แฟนคลับแล้วหม่ามี้แอฟทักษอรก็รู้ก็รับรู้ว่าน้องตีเป็นน้องที่น่ารักเป็นหนุ่มนักแสดงที่เป็นแฟนคลับแฟนด้อมของหม่ามี้แต่มากกว่านี้ในส่วนของแอดแอดก็ไม่ได้เห็นอะไรที่พิเศษไปมากกว่านี้นะคะ ตีนะคะนี่แหละฟังชัดๆอีกครั้งนะคะว่าหม่ามี้แอฟทักษอรตอบเกี่ยวกับตีว่ายังไง
รุ่นน้องเรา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 คิดเช่นไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนไหนคะ
กับกับอาพี่ตีอาพี่ตี
เออ เอาเอาพี่ติ๊กก่อน
ตีน่ารักค่ะก็อันกับตีก็เจอกันมาหลายปีแล้วเนาะก็เท่าที่ทุกคนเห็น
เป็นคนแบบ
อ่
เลย
เขาก็
า
เออ
แบบน่ารักคนนี้
น่ารักอืมมองดีต่อกัน
ใช่ก็จะแบบไม่ไม่ได้ไปแบบไม่ได้นอกรอบหรืออะไรก็ได้คุยได้เจอตามรายการที่ทุกคนเห็นเลย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ เอฟ ซี น้องตีนะคะ ก็หวังว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ตีแอฟก็น่าจะเข้าใจเพราะว่าหม่ามีบอกแล้วว่ากับน้องตีไม่มีเจอกันนอกรอบไม่มีอะไรนอกรอบขีดเส้นใต้นะคะไม่มีนอกรอบเพราะฉะนั้นเจอกันเฉพาะเวลามีงานซึ่งก็จะตรงกับคำสัมภาษณ์ของน้องตี ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อวานแอดก็เพิ่งทำคลิปไปใน ศึกสิบสองราศีตีบอกว่าเขา ปลื้มหม่ามีแอฟทักษอรแบบบริสุทธิ์รักแบบบริสุทธิ์รักเหมือนแฟนคลับนี่แหละคือหม่ามีมีความสุขกับคนไหนก็มีความสุขด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เจอหม่ามีแอฟทักษอรเลยปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยตรงกับที่หม่ามีแอฟทักษอรให้สัมภาษณ์ในก้อยเนตตี้ดรีมว่า เจอตีเฉพาะตามงาน ตามงานนะคะไม่มีนอกรอบซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องตีบางคนก็คอมเมนต์ว่าเขาอาจจะนัดกันมาพูดเขาอาจจะ แอบเจอกันอยู่แต่เขาแบบว่าน้องตีก็พูดเท่าที่พี่แอฟให้พูดแอดเชื่อว่ามันไม่มีอะไรต้องมานั่งโกหกขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแอดเชื่อในคำสัมภาษณ์ของมัมมี่แอฟทักษอรกับตีเนี่ยเป็นแฟนด้อมที่น่ารักส่วนน้องตีจะเดินหน้าจีบมัมมี่แอฟทักษอรแล้วมัมมี่จะเปิดใจให้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ณปัจจุบันเนี้ยแอดว่าไม่มีอะไรไปมากกว่าแฟนด้อมนะคะ ส่วน มาคนเนี้ย แอดอาจจะแบบรู้สึกเชียร์หน่อยเพราะความที่ตัวเองเป็นด้อมส้มด้วยนะ กับคุณทีมเนี่ยมันเหมือนกับ มัมมี่ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะจะเป็นเพื่อนที่กระเถิบไปแล้วหรือเป็นแค่เพื่อนเหมือนมัมมี่ไม่อยากพูดเพราะเวลาที่มัมมี่ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว มันมีมันมีดราม่ามันมีผลกระทบกลับมาทั้งตัวมัมมี่แอฟทักษอรและก็บุคคลที่หนึ่ง สอง สามมัมมี่จึงบอกว่ามัมมี่ไม่อยากตอบอะไรไปมากกว่ารู้จักกับคุณทิมมานานมากแล้วมีความหวังดีให้ต่อกันรู้จักกันตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ส่วนที่วันนี้ชวนทุกคนมานั่งจับผิดมัมมี่แอฟทักษอร <laughs> ใช้คำว่าจับผิดทุกคนไปฟังตรงนี้นะ ที่ เนตตี้ใช่ไหมเนตตี้เป็นคนถามหรือว่าดรีม ถามว่า หมามีแอฟทักษรเนี่ย ตอนนี้มีคนที่มาอยู่ตรงหน้าหรือยัง เหมือนคนที่แบบ คุยด้วยอ่ะอยู่ตรงหน้านะทุกคนพร้อมที่จะแบบ เออทำให้ใจหวั่นไหวโสดบ้างไม่โสดบ้างเนี่ยมีไหมมันมีแอฟทักษรตอบว่ามีนะตอบว่ามี ทีนี้นะคะก้อยอ่าไม่ใช่ก้อยก้อยไม่ได้ถาม เหมือนดรีมหรือหรือหรือนัตตี้เนี่ยถามว่า แล้วปกติเนี่ยพี่แอฟอะ เรียกแฟนเนี่ย ว่าอะไรมีคำสรรพนามไหมมี baby อะไรไหมมันมีแอฟทักษรตอบว่า ก็เรียกชื่อ ก้อยก็แบบชื่อแล้วชื่อไหนล่ะชื่ออะไรชื่ออะไร แล้วหมอมีโป๊ะทุกคนไปจับโป๊ะตรงนี้จับโป๊ะตรงนี้หมอมีแอฟทักษร ก็แทรกขึ้นมาว่าเอ้าก็เรียกชื่อสิ เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวไปฟังกันชัดๆดูนะคะว่าหมอมีแอฟทักษรเนี่ยเขาเรียกถ้ามีแฟนเขาเรียกแฟนว่าอะไร
ว่าแบบ ที่รัก
ที่รัก baby
เบบี เรียกว่าอะไรเรียกชื่อเรียกชื่อ
เรียกชื่อ หูยหูผึ่งเลย มีชื่อบอก
เรียกชื่อ เอ้าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันก็ต้องเรียก
ชื่ออะไรบ้าง มีมีเพื่อน
เอ้าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันก็ต้องเรียกชื่อ หมามี โป๊ะค่ะโป๊ะ โป๊ะแล้วจ้ะแม่แม่โป๊ะนะคะ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับแอดไม่เป็นไรนะคะแต่สำหรับแอดแล้วแอดว่าแม่กำลังโป๊ะอยู่นะ เขาถามแม่ว่า แม่เรียกชื่อแฟนเวลามีแฟนอย่างเงี้ยเรียกเบบีเรียกอะไรหรือเปล่าแต่แม่บอก แม่ก็เรียกชื่อสิ เพราะเป็นเพื่อนกันสรุป คำว่าแฟนของหมอมีแอฟคืออะไรเพื่อนเท่ากับแฟนเหรอคะหมอมี หรือตอนนี้ แฟนของหมอมีคือเพื่อนของหมอมีคะก็เลยก็เลยเรียกชื่อ ไม่รู้แหละแต่แอดว่าหมอมีโป๊ะ หมอมีโป๊ะแล้วค่ะทุกคนคิดยังไงทุกคนใครที่ยังไม่ดูก้อยเนตตี้ดรีมนะคะไปดูเนี่ยแหละแอดแอดว่าแอดจับโป๊ะได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เป็นเพื่อนกัน ก็เรียกชื่อเป็นแฟน เรียกแฟน เรียกแฟนเรียกชื่อเพราะ เป็นเพื่อนกัน อะไรยังไง <laughs> ดูสับสนนะคะแอดนี่แหละสับสน โอเคทุกคนไปดูนะคะก้อยเนตตี้ดรีมนะคะ ไม่รู้แหละ ยังไง แอฟว่าไงผมก็ว่านะเพราะแอฟว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้น เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานสนิทกันหรือเปล่าไม่รู้สนิทบ้างไม่สนิทบ้าง ว่าไงคะด้อมส้ม <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ นี่แหละ คลิปนี้อยากจะชวนทุกคนมาดูตรงนี้แหละ อืม เบียร์ทักษรเขามีเพื่อนเป็นแฟนนะคะ